สวัสดีครับผมวันนี้ลุงพามาที่ตลาดน้ำดอนหวายนะครับผมถ้าเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ช่องตามลุงใหญ่ไปดู ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปครับ
วันนี้เราเป็นสินค้า ลูกชุบนะคะ ลูกชุบจะมีทั้งผลไม้ มีทั้งการ์ตูน
มาชิมได้ค่ะคุณพี่ค่ะ
เป็ดนำโชคนะคะเป็ดเคโมค่ะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้มาได้ที่ตลาดน้ำ
นะคะลูกชิ้นหมูค่ะอุ้ยตายก็อันนี้เนื้อหมูล้วนนะคะทำเองค่ะที่บ้านเป็นโรงงานลูกชิ้นหมู ใครเห็นแล้วนะคะแวะเข้ามาดูแวะมาชิมกันได้ค่ะจะเป็นเนื้อหมูแท้
ฝากร้านขนมบ้าบิ่นไว้ด้วยนะครับ
ครับชื่อขนมบ้าบิ่นเจ้าดังนครปฐมนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายหน้าศาลเจ้านะครับผมร้านนี้อร่อยมากนะครับผม
สดใหม่ทุกวันครับ
สดใหม่ทุกวันนะครับหอมหวนชวนรับประทานนะครับผมแวะมาทานได้ FC ลุงเข้ามาได้เลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ขายหมดทุกวันไหม ใหม่สดทุกวันเนาะนะครับผมร้านห่อหมกนะครับผมป้าวันนะครับผม ห่อหมกป้าวันนะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ 081 376 1515อ๋อชื่อร้านห่อเลยครับผมร้านป้าวันปลาช่อนห่อหมกนะครับผมใบยอใบโหระพา60 บาทครับผม นะครับผม แม่ค้าบอกว่าที่เนี่ยแม่ค้าขายมานานแล้วใช่ไหม นานแค่ไหน
ขายตั้งแต่แม่ค้าเด็กๆรุ่นยายอะค่ะยาย
ขนมบ้าบิ่นนะครับผมเจ้าดังนครปฐมถ้าใครมาดอนหวายแล้วไม่มากินร้านนี้ถือว่าไม่ได้มานะครับผมอร่อยมากผมเคยกินแล้ว ชอบกินด้วยอร่อยมาก ตอนนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
มี30กับ50ครับ
อ๋อ กล่องนี้50นะครับผม เห็นหม้อรุ่นนี้แล้วกินที่ถึงตอนเป็นเด็ก ถ้าใครรุ่นเดียวกับลุงแวะมาซื้อนะตลาดน้ำดอนหวายเก็บวันเก่าครับผม ร้านนี้เป็นร้านเค้กนะครับผม น่าสนใจนะครับร้านนี้ homemade ครับผม
มีให้ลองชิมเลยครับร้านนี้อร่อยมากด้วย
อันนี้เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับผมที่กำลังนิยมตอนนี้นะครับผมที่กำลังโด่งดังต้องแวะมาชิมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายทางเข้าตรงศาลเจ้านะครับ อันนี้ช็อกบอลนะครับผม
ชิมได้นะครับลองดูครับ
ส้มอันนี้เป็น homemade นะครับผม หอมโยเกิร์ตอัลมอนด์เหรอ ใช่อัลมอนด์ไหม
อัลมอนด์ครับโรยด้วยอัลมอนด์
โรยด้วยอัลมอนด์นะครับผม เป็น homemade นะครับผมเขาทำอยู่หลังบ้านข้างในนี่เองนะครับน่า ซื้อผักกระเฉดที่นี่นะดีเลยครับผมมีบริการแกะให้เสร็จเลยครับผมแกะใหม่ๆเสร็จเลยครับ 90หรือ40อ๋อถุงละ40ผมเคี่ยวถุงละ90สบายเลยครับผมแม่บ้านสมัยใหม่กลับไปก็ เด็ดนิดหน่อยผัดได้เลยขอบ โรตีกรอบนะครับผม ของถูกใจเลยครับผม เอาไว้ทานยามเล่นยามทำตอนบ่ายๆนะครับผม กินกับกาแฟก็ได้ ทำใหม่ๆนะครับผม ทำใหม่ๆแพ็คใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับผมร้าน
ได้ค่ะไม่เป็นไร
เจ๊จอยข้าวโพดเทียนนะครับผม ถุงเท่าไหร่ครับนี่
ถุงละ60พี่จ๋า
ถุงละ60นะ ถุงละ60นะครับผมเดี๋ยวลองชิมดู
ต้มใหม่ปอกใหม่ร้อนๆ
อร่อยนุ่มอร่อยนะครับผม
ถุงละ 60 พี่จ๋ารับกี่ถุงจ้า
เสร็จแล้วก็ ข้อสำคัญไม่ติดฟันด้วย ลุงลองชิมละไม่ติดฟันนะครับผมข้าวโพดนี้อร่อยมากขอบ
ซื้ออะไรก็เดินไป
อันที่200นะครับผม ปิ้งข้าวโพดย่างนะครับผม ไม้ละ230อันนี้สูตรเดียวกับที่ชลบุรีนะครับผมอร่อยเคยกินแล้วแบบบางเบาฟู ทำใหม่ๆเลยครับทำไปทอดไปขายไป ขายยังไงครับวันนี้
ห่อละ35จ้า
ห่อละ35นะครับผม ขอบ40 บาทครับผมนี่เมี่ยงคำ150นี่101อันนี้นะครับมะพร้าวคั่ว50ถุงเล็กถุงใหญ่100ใครอยากกินของโบราณนะครับขนมกลอยโบราณมาที่นี่นะครับตลาดร้านดอนหวาย อยู่ปลายๆใกล้กับทางออกของศาลเจ้านะครับผมกล่องละ35 บาทครับผมกลอย โอนี่แปะกล้วยนะครับผม50น่ากินมากเลยเสียดายนี่เพิ่งมา ถ้าเกิดจะกลับมาจะแวะซื้อหน่อยเดี๋ยวหิ้วไม่ไหวไม่มีคนช่วยหิ้ว
ใหม่ๆเลยพี่มะพร้าวถั่วแล้วคั่วใหม่ๆน้ำจิ้มอร่อยนะคะ แล้วซื้อกันก่อนได้
ครับ ตลาดภูก็มาอยู่นี่นะหน่อไม้กุ้ยช่าย กล่องละ50 บาทครับผม กล่องใหญ่100ครับผม100ครับ ขายยังไงครับผมพรุ่งนี้
อันนี้50 บาทฟักทองกับทองหยิบ50 บาทนะครับทองเม็ดขนุนกับทองหยอดนี้อันนี้40อันนี้60อันนี้100
80 50 40 60
อันนี้50พี่
80 50
อันนั้น50อันนี้40
40
อันนี้60อันนี้ 100
40 อันนี้60นะครับผม อันนี้100ครับผมขอบคุณครับ กล่องละครึ่งโล250กล่อง240นะครับผมร้อนนะครับมากินเฉาก๊วยแก้ร้อนนะครับ30 บาท อันนี้นะครับผมเป็นข้าวหมากโบราณนะครับโปรไบโอติก
เป็นอาหารประเภทโปรไบโอติก
เป็นอาหาร
สามารถต้านมะเร็งได้
โปรไบโอติกต่อต้านมะเร็งได้60 บาทนะครับผมของอาจารย์ทำนะครับผมที่นี่ตลาดน้ำดอนหวายเลขที่33หมู่5นะครับผม FC ลุงตามมากินหน่อยนะครับผม
เขาจะถ่ายแนะนำตลาด ยักษ์ไต้หวันค่ะชมพู่ยักษ์ไต้หวัน
อ๋อชมพู่ไต้หวันลูกประมาณ5ลูก1โลนะครับผมโลละ60 บาท60 บาทลูกใหญ่ยักษ์อลังการ ประมาณ6ลูก
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
นี่กล่องเท่าไหร่ครับผม
กล่องละ50
กล่องละ50เขาเรียกว่าเค้กอะไรเค้กโบราณ
เค้กส้มค่ะ
เค้กส้มนะครับผม ครับผม นี่กล่องเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้40 บาทค่ะพี่3กล่อง100เดียวค่ะ ปั้นขิบค่ะพี่ปั้นขิบไส้ปลาไส้ไก่ค่ะ ทอดมาใหม่เก็บได้นานนะคะ
แล้วว่าไม่เคยเห็นเขาบอกมีก็หา พี่ก็ไม่รู้ไงพี่บอก แคบหมูจ้ากรอบเลย
ก็ได้ไปขึ้นกลางที่
แวะชิมได้นะครับอร่อยนะครับมีหมูมีปลาครับ
ทานได้
ชิมได้ครับอร่อยครับ ลองชิมได้เลยครับอร่อยนะครับป้ายแดงเจ้าเก่านะครับใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่แกงจืดทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ ลองชิมดูก่อนได้
ขอบคุณ ปลากิมเท่าไหร่ครับ
25 บาท
อันนี้ถ้วยละ25นะครับปลากิมไข่เต่าขนมโบราณ
60 บาทค่ะ มันก็60ค่ะ
60นะครับผมน่ากินมาก
จ้า
แถมนี้100ใช่ไหมครับ
อันนี้100ค่ะ อันนี้50
อันนี้100นะครับผม ขนุนเชื่อม กล่องละ120ครับผม ผมมาตูม กล่องละ120ครับผม กล่องนี้100นะครับผม100ครับผม100กล่องใหญ่นี่100ครับผม แถมนี้50ครับผม อัธนีขนมไทย50รวดครับผม อัธนีขนม
นี่ไอ้ฟักทองเป็นวุ้นมะพร้าวจ้ะ ด้านนี้เป็นสังขยามะพร้าวอ่อนจ้ะ
85 เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวโลละ160จ้ะ
โอ้
160อันนี้กล่องละ50 บาท
160 บาทนะครับข้าวเหนียวโล160 บาท นะครับพร้อมกินเลยก็50 บาทเอามะม่วงไปด้วย อร่อยอร่อย กล่องละ50นะครับ
ในดอนหวายมีเจ้าเดียวอยู่แล้วอบสกัดแล้วเรียบร้อยเป็นปลาสดทอดนะคะไม่ได้ชุบแป้ง แต่อันนี้คุ้มกว่า น้ำหนักแบบนี้คุ้มกว่า สีดำก็ดี
กล้วยนี่เท่าไหร่ครับกล้วย เท่าไหร่
อ่ะอันนี้70ครึ่งโลพี่ถุงใหญ่130โลนึงค่ะลดไป10
ก็ได้ครึ่งจานของพี่
แวะชิมได้นะครับ อร่อยนะครับ มีหมูมีปลาครับ
ทานได้
ชิมได้ครับ อร่อยครับ ลองชิมได้เลยครับ อร่อยนะครับ ป้ายแดงเจ้าเก่านะครับ ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่แกงจืดทำกับข้าวได้หลายอย่างนะครับ
เงินทอนจ้า ขอบคุณครับกนายเซอร์ไมจ้า
นี่เป็นลูกชุบนะครับผม
อ่า
กล่องเท่าไหร่ครับ
ขอชิมมาด้วย
กล่องเท่าไหร่
ชิมก่อน อยากอวด อยากอวดแม่ค้าทำเองค่ะมีให้
พอเลยค่ะ
อ๋อ
ชิมด้วยนะคะ
คุณพี่ค่ะลอง
แม่ค้านี่ทำเองนะครับผม
ก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะป้า
แม่ค้าเขาให้ชิมด้วยนะครับผมวันนี้
ป้า เนี่ยค่ะ ทำเองค่ะ ขายได้เลยค่ะ ของเราทำเองขายเอง
ลองชิมกันก่อนจ้ะคุณพี่ค่ะลูกชิ้นหมูค่ะคุณพี่
ทำเองขายเองนะครับผม
ค่ะ ส่งมหาลัยราชภัฏ
มีเบอร์โทรนะครับ 0819258746 ทั้งขายส่งขายปลีก
ใช่ค่ะ
แหนมเนืองอร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยจ้าแหนมเนือง แหนมเนืองไหมคะ แหนมเนืองอร่อยค่ะแหนมเนืองเชิญแวะก่อนได้นะจ๊ะ เชิญเลยค่ะแหนมเนืองมา เฉาก๊วยก็มีปลาทูก็มี เฉาก๊วยปลาทูคนเดียวก็พอแล้วจ้า
อร่อยครับผมนุ่มหอมถั่ว
เรียกว่าอร่อย ใช่
กวนแบบ
ถั่วล้วนค่ะใช่
หอม อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับผม
เป็นถั่วล้วนค่ะอันนี้กล่องหนึ่งราคานี้ค่ะ
150
150ค่ะ
ทุกกล่องเหมือนกันหมดไหม
ใช่แต่วันนี้พิเศษเนื่องจากเมื่อวานเป็นวันมาฆะซื้อ2กล่องแถม1กล่อง
มาเลยค่ะ
ซื้อ2กล่องแถม1กล่องนะครับผม
อะไรนะคะลองชิมก่อนได้นะคะคุณพี่แวะชิม
เป็ดนำโชคอันนี้เป็นตัว
เป็นนำโชค
ได้
การ์ตูน
เป็นสินค้านำโชคทั้งนั้นเลยนะครับผมเหมาะสำหรับที่จะเอาไปเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมจะได้โชคดีทั้งปีนะครับผม
ค่ะ
ซื้อ2แถม1 1กล่อง150 บาท
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันคุณแอดลูกชุบชาววังนะคะสินค้าวันนี้เราเป็นสินค้า ลูกชุบนะคะ ลูกชุบจะมีทั้งผลไม้มีทั้งการ์ตูน
มาชิมได้ค่ะคุณพี่ค่ะหอมอร่อยกันเลยค่ะ
แล้วก็ เป็ดนำโชคนะคะเป็ดเทโงะค่ะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้มาได้ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะเราขายทุกวันนะคะเป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพค่ะ
เพื่อความสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคลขอเชิญมาที่นี่นะคะลูกชุบชาววัง
ถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม ถึงวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
โปรโมชั่น
ถึง
ถึงวันที่เท่าไหร่
โปรถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ถึงสิ้นเดือนนะครับผม FC ลุงตามมากินนะใครอยากโชคดีมานะครับผมจะได้ถูกหวย
โชคดีค่ะ
ครับชิ้นหมูล้วนนะครับอันนี้เป็นเอ็นโลเท่าไหร่ครับผม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น โลนึง362ถุงค่ะ
นะครับผม อาจจะเป็นเนื้อหมูล้วน
ใช่ค่ะขายก่อนนะคะ3-4แชร์ค่ะ1 2 3ชิมกันก่อนได้นะคะพี่หมูรวนเอ็นหมูพริกไทยนะคะลูกชิ้นหมูค่ะอุ้ยตายก็อันนี้เนื้อหมูล้วนนะคะทำเองค่ะที่บ้านเป็นโรงงานลูกชิ้นหมู ใครเห็นแล้วนะคะแวะเข้ามาดูแวะมาชิมกันก่อนได้ค่ะจะเป็นเนื้อหมูแท้นะคะไม่มีบอแรกส่วนตัวนี้จะเป็นเอ็นหมูพริกไทยดำแป้งน้อยค่ะไม่ใส่ผงชูรสทานไม่หมดสามารถอยู่ช่องฟรีซได้2-3
ลูกชุบค่ะ ขายไหมคะ
เดือนไม่ต้องรีบรับประทานลวกเก็บเข้าช่องฟรีซไปได้นะคะ สนใจเห็นแล้วก็มาเที่ยวดอนหวายเยอะๆนะคะฝากร้านลูกชิ้นหมูไว้ด้วยค่ะ
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ครึ่งละ180 บาทจ้า
อ๋อ
ยก
ชื่อร้านนี้นะครับผมเสี่ยคุณลูกชิ้นหมูนะครับผม 29144 นะครับผม เป็นลูกชิ้น homemade นะครับผมทำเองไร้โบแรกนะครับผม ต้มใหม่ๆเลยครับผม ชื่อร้านเป็ดพะโล้นายโอนะครับผม
หมูพริกไทยจ้า
ข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวให้เจอนั่งก่อนนะครับด้านในมีแพนั่งครับ ต้มใหม่ๆแล้ว มาครับ
ขอถ่ายเลยนะ เล็ก 20 กลาง 35 ใหญ่ 50 ครับผม
ไม้ไม่หักใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกน้ำมัน
จ้า มะม่วงครึ่งโล70ค่ะลูกค้าจ๋ามะดันครึ่งโล80มะขาม100
มะม่วงครึ่งโล 70 มะดัน 80
ถ้ามิกรวม80รวมถูกกว่า
อ๋อรวมถูกกว่า
จ้ะของหนูไม่ใส่สารกันบูดนะ
อ๋อไม่ใส่สาร
ไม่ใส่จ้ะสารเพอคอนไม่ได้ใส่
ทำเอง
ทำเองทานไม่หมดที่ต้องใส่ตู้เย็นไม่
เองนะครับผมร้านนี้น่าสนใจมาก สีเหลืองเขาบอกใช้ขมิ้นนะเขาไม่ได้ใส่สีนะครับผม ตลาดน้ำดอนหวายครับผมว่างๆมาซื้อได้นะครับผม
ได้เลยค่ะ
ข้าวหน้าเป็ดมีกะเพราเป็ดจ้า
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้โลหนึ่ง70ครับ อกร่องกระเทยอันนี้อกร่องโบราณดั้งเดิม
โอเค
หวานหอมครับนี่เก็บใหม่
70
ได้
นี่กล่องเท่าไหร่ครับ
ค่ะแบบนี้ อันนี้เหรอคะ25ซื้อ10มีหนึ่ง
อ๋อ25 5ชิ้น100เมี่ยงสำเร็จกินได้เลย20 บาท ไก่ย่างบางตาลนะครับผม
แม่จ๊ะ
พี่ซื้อมะพร้าวกล้วยที่ไหน
ห่อเล็กห่อใหญ่ดีครับ
ไม่อันนั้นราคาขาย25เลย ผมราคาส่ง20 บาท ก่อนขอดูก็ได้ พอดี ได้ผมเข้าใจ
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับถุงใหญ่นี่
ใหญ่300ค่ะ
อ๋อครึ่งโล
ครึ่งโลพี่
ครึ่งโลนี่300นะครับผม
วันนี้ชิมชิมก่อน
กล่องนี้30นะครับผมส่วนกล่องอันนี้เท่าไหร่ครับผม
50 บาท
อันนี้50นะครับผม อันนี้ทำ ฝอยทองนะครับผม ร้านนี้อร่อยนะครับผมลุงชิมไอ้ เม็ดขนุนแล้วอร่อยมากเลยซื้อไป3กล่อง
เอาไป3กล่องได้200จบ3กล่อง200นี่ชิมเลยกล้วยหักมุก นี่เจ๊ทำ เอากี่กล่องเดี๋ยวลดได้ อร่อยนะอร่อยนะ3กล่อง3กล่องก็แถมนี้2กล่องไม่ลดจะแถม เอาใบเตย2กาใบเตย2 3ค่ะ นั่งไหนได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ขาละ300จ้า
นี่ขาละ300นะครับผมอร่อยอร่อยหอมหอมกรอบกรอบ
นี้อะไรครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่เห็นป้าเห็น
ขอเท่าไหร่นะครับ
20 บาทนี่20นี่ข้าวเหนียว
10 บาท 20นะครับผมของอร่อยอร่อยโบราณโบราณเรานะ
ค่ะ
อันนี้นะครับผมผสมโปรไบโอติกที่ป้องกันมะเร็ง
มันเกิดขึ้นเอง
มันเกิดขึ้นเองนะครับผมของดีนะครับผม บำรุงสุขภาพนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้เราควรจะรับประทาน ขอบคุณครับ ขนมขี้หนูนะครับผม พูดให้พ่อๆเรียกว่าขนมละอองฟ้านะครับผมสวยๆงามๆ
แม่พวกหมอเรียนเชิญกันได้นะจ๊ะ พาไปเที่ยวเพลินสบายๆกัน
ได้ด้วยไหมคะ
ใครที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นที่นี่นะครับผมมะเฟือง
ลองบัตรจองที่นั่งกันได้เลยจ้ะ
อันนี้ไม่มีมะพร้าวเหรอ
พร้อมกันแล้วนะครับเพลิดเพลินสบายๆ
เชโปสับ แบบเส้นนะครับผม แป้ง
ไข่เจียวไข่จะแวะชิมได้นะคะ ได้เลยมันอร่อยทุกอย่างจ้ะ โต๊ะค่ะเสบียราชบุรีจ้ะอร่อย
พันอะไรครับ นะครับผมคลิปนี้นะครับผมตามลุงใหญ่มาดูที่ตลาดน้ำดอนหวาย ถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าจะมีสาระอะไรที่น่าสนใจกว่านี้ สวัสดีครับ